เพลงราชินีดอกหญ้าเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องราชินีดอกหญ้าซึ่งได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำครั้งที่หก เพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขับร้องโดยคุณแม่ชวีวรรณดำเนิน คำร้องทำนองอาจารย์พงศักดิ์จันทรุขา ทั้งนี้คุณพ่อทรงศักดิ์ประทุมศิลป์พร้อมชาวคณะวงดนตรีพื้นเมืองวงโหวดเสียงทองและคณะนาฏศิลป์วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดได้ร่วมบรรเลงกับวงสตริงทูมสโตนและร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องราชินีดอกหญ้า คุณพ่อทรงศักดิ์ประทุมศิลป์พร้อมชาวคณะได้นำเอาโหวดไปบรรเลงดนตรีร่วมสมัยเป็นวงแรกในประเทศและยังมีผลงานเพลงอีกมากมายที่คุณพ่อทรงศักดิ์ประทุมศิลป์พร้อมชาวคณะได้ประพันธ์ เพลงราชินีดอกหญ้านำมาเรียบเรียงเสียงประสานใหม่โดยนายภูริพัฒน์สมศรีขับร้องใหม่โดยนางสาวพัชรินทร์มณีแสง
ศิลปินจากท้องนาท้องไร่มุ่งรับใช้อยู่บนท้องนาศิลปะร้องลำทำท่าเขาถึงคุณค่าก็เสียงลำเสียงแคนกล่อมแดนเสียงซอเสียงพินกล่อมแดนเสียงซอเสียง ประเพณีที่ราบสูงกว้างใหญ่สืบเนื่องต่อท้ายดังน้ำมูลไหลรินหลังสู่ฟ้าเอาหน้าสู่ดินทำมาหากินแผ่นดินของเราคนได้กินข้าวก็เพราะว่ามือเจ้านาคนได้กินข้าวก็เพราะว่ามือชาวนา ทุ่งนาเมื่อฟ้าฝนผ่านหอมดอกไม้บานไปทั้งแนวป่าฝูงนกโผบินตลาดกบเขียดร้องมาเมื่อเวลาเย็นเย็นยำลงตะเวนก็ขอให้ลาสายันยำลงตะเวนก็ขอให้ลาสา ยัน ถึงใครเขาจะมาดูหมิ่นอีสานอย่าสิ้นเสื่อมความสัมพันธ์อยู่บนใดขอให้ฮักกันสามัคคีมันไปผูกพันพึ่งพายามพบชะตาก็ยิ้มกันชื่นใจยามพบชะตาก็ยิ้มกัน
บุญรอดนะคะ
ค่ะโหวตมีกี่ประเภทคะ